โอเคครับก็ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ โอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้พี่ด้วยนะจ๊ะ โอเคโอเคตายตาย ตืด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 โอ้ไม่มีไม่มี เราคุมโซนตรงไหนดีเนาะ คุมไหนดีเนาะ แผนเดิมไม่รู้จะใช้ได้ปะนะ ถ้าเล่นแท็บเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยนะ วางแท็บไม่ได้ครบประมาณสัก3อันก็พอแล้วนะแล้วค่อยไปล่า ไวมากอะ คอเด็ด คอเด็ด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 เลยเด็ดเลยเด็ดเลยเด็ดเลย ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ ว่าไงจ๊ะสาวน้อย ไม่สาวน้อยสาวน้อยสาวน้อย <laughs> ตายแน่ตายแน่มานี่ มานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละเอากลางหญ้าเลยแหละมาไปไปเขาเด็ด เรียบร้อยนี่โอ้อุ้ยอุ้ยเมาเมา เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับเพื่อนนี่วิ่งกระจายครับตอนนี้ กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม กลับไปที่เดิม ข้างๆเนี่ยมันน่าจะใช่อ่ะเสร็จแล้ว บริเวณนี้3เครื่อง ยังไม่เสร็จ ผมคิดว่า เรียบร้อยหนึ่งอะไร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 จ้าคอเด็ดคอเด็ดโอ้ยเราเจ็บเราเจ็บเราเจ็บน้ำโอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวแป๊บนึงเราเอาไงดีวางเจ๊ก่อนแล้วกันนะแล้วเราก็เอากลางหญ้าต่อ มานี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย เอ๊ะแต่งงมากมันมี perk รักสัตว์หรือเปล่า 1 2 3 3เครื่องจากนู้น แบบกว้างมาก กว้างมากๆ โอเคนะเราก็เดี๋ยว เราจะดักนิดนึง ถามว่าทำไมเซต2อันคือแน่นอนว่ามันต้องมีอันแท็บตรงนี้ชัวร์ อ้าวเวนเอ้ย เสียเวลาเนี่ย โอเคข้าม เรียบร้อยตรงนู้นตรงข้างหน้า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 ครับข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลย อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย โอเคงั้นกลับไปที่3เครื่อง บริเวณ อันที่3เครื่องนี้ ถ้าติ๊กก็เสร็จเลยนะจ๊ะ เหมือนรู้สึกว่าเขาจะมีพังแถบผมด้วยนะ โอเคปล่อยเลยอันนู้นปล่อย1 2 3โอเค3เครื่องนี้ มันเราเห็นหรือเปล่าไม่ใช่ปลาฟาด อยู่ไหนน้องสาว น้องอยากกินขนมกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่พาไปกินขนม โอ้โหเรียบร้อยครับเครื่องหนึ่งตรงนี้ อีกสองเครื่องอีกสองเครื่อง อีกสองเครื่อง อีกสองเครื่อง ซุ่มซุ่มซุ่ม วนไปอีกวนไปอีก น้องอยู่ไหนจ๊ะ พี่มาหาน้องแล้วนะโอ้โหเรียบร้อยครับเหลือเครื่องสุดท้าย โดนแถบหรือเปล่าไม่โดน วิ่งไปขวาวิ่งไปขวาน่าจะวิ่งไปขวา แปลกใจมากคือแบบใส่เปอร์อีกามาอย่างเงี้ยแล้วคือแบบ อะไรอะไร อะไรน้องปั้น อะไร อะไรทำอะไรหนูฮะ ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร อันนี้คือเราเอาเจ๊แกมมาเป็นตัวล่อนะ เอ้าเฮ้ยโอ้โหหลุดอะหลุดอะหลุดหลุด เลี้ยวขวาโอเค หลุดหลุด หลุดน้องแกหลุดไปไหนล่ะ ตรงไปตรงไปตรงไป เอ้าหายเลย ซ้าย นั่นไง เรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยไวมากอ่ะอ๋อใช่ลืมไป ลืมเอานี่มาเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ถูกแล้ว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  เอาเฮ้ยอยู่ไหนอะ ปล่อยนอนแล้วกัน ประตูอยู่นู่น ถ้าเป็นผมผมคิดว่าน่าจะไปเปิดประตูนะ ไม่เปิดไม่เปิดเว้ยไม่เปิดเว้ยแหกแล้วแหกแหก โอเคแขวนก็ได้มา ลองดูต้องล่อต้องล่อต้องล่อ ใช่เปิดรักสัตว์ โอ้ มันต้องล่อมันต้องล่อมันต้องล่อมันต้องมีตัวล่อ มันต้องล่อ มันต้องล่อ โอเคมา ลุ้นเสียงดวงกันมา ตัวนู้น โอเคครับเปิดแล้ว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  ช่วยเพื่อนไหมเอ่ย ช่วยช่วยแน่ช่วยแน่อย่างนี้ช่วยแน่ช่วยแน่ช่วยแน่ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าสาวน้อยอุ้ย เอา โอ้วิ่งออกวิ่งออกวิ่งออก ตายแล้วตายแล้วไม่ได้เก็บสีครับโอ้ยตานี้เสียใจมาก ไปเลยไปเลยงอน งอน งอนเม็ก เอาเวแล้วเวแล้วไปที่ประตูด่วนเลย งอนเม็กครับงอน งอนเม็กอย่างแรง เดี๋ยวก่อน มันวิ่งไปเลยอ่ะ โอ้ยไม่ได้เก็บสีเดี๋ยวก่อน เอ้ย แย่จัง งอน เฮ้ยอุตส่าห์เอาเปิ้ลอีกามากะจะให้มันแบบ บึ้ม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 โอ้โหร้องไห้เลย เดี๋ยวดูซิว่ามันจะมีใครมาติดแท็บไหม <laughs> วางไว้ตรงนี้เลยนะ อุ้ยแท็บเนียนด้วย แจมแจมแจม มันไม่โนนอะแท็บอะ เจอหลุมด้วยเจอหลุม โอ้ยมานี่เอ้ยตายนี่ไม่ย่อมีย่อเหรอมีย่อเหรอฮะ มาย่อกับพี่เหรอฮะ มาย่อกับพี่เหรอ มานี่ย่อกับพี่ใช่ไหมมาย่อใช่ไหม ย่อเหรอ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  มีย่อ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  มีย่อมีย่อ เฮีย มีย่อ จีจี เป็นไงมีย่อมีย่อ มีย่อ มีย่อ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 อย่อมีย่อมีย่อมีย่อ ฮ่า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  มีย่อ มีย่อ ท้องแข็งเลย เจอโมลีอยากจะย่อย่อ คนเลยจะ อะไร เดี๋ยวอ่านให้ฟัง ไอ้คนโดนบอกว่าจำสโล อะไรเนี่ย แพนด้าซ่าเย็ดเป็ดอะไรเนี่ย เฟรมฟอกบอกยูจีอะไรเกต้า ไอ้คนบอกเฟรมฟอกเนี่ยเจอโมลียังย่อย่ออยู่ โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย โอ้ย แอบมา เมื่อกี้เห็นปะ ยังหายเลย โอ้ยท้องแข็ง ท้องแข็ง หมดแรงอะ